ทางผู้นำของยูเครนวันนี้คือผู้เคราะห์ร้ายแล้ว
กลายเป็นผู้เคราะห์ร้าย
ครับที่ถ้าผมอธิบาย
ค่ะ อืม
แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยก็คือวันนี้ถ้ายูเครนเป็นคนไข้เนี่ยนอนมาสามปีแล้วนะครับหมอใหญ่คืออเมริกาเนี่ยเคยให้การดูแลมาตลอดวันนี้หมอบอกหมอหมอไม่ว่างแล้วนะครับหมอ
หมอไม่เข้าเวรแล้ว
หมอไม่เข้าเวรแล้วนะครับที่เหลือหมอที่เหลือเนี่ยนะครับที่ช่วยกันอยู่เป็นหมอผู้ช่วยอะไรทั้งหลายวันนี้ก็ต้องมาสุมหัวกันว่าแล้วเราจะทำยังไงกับเรื่องเหล่านี้มันหมายความว่าอะไรหมอใหญ่ไม่มาเนี่ยนะครับยาไม่มี
ค่ะ อืม อืม
ถูกไหมครับออกซิเจนขาดเครื่องช่วยหายใจไม่มีอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ขออนุญาตอนุมานนะครับเปรียบเทียบให้เห็น
ใช่ค่ะ
อยู่ประเทศยูเครนวันนี้อยู่ในสภาพที่เลวร้ายที่สุดนะครับในรอบสามปีตั้งแต่สงครามเริ่มมาตั้งแต่กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองหรือไง
จุดสองพันยี่สิบสองค่ะ
ใช่ไหมครับนั่นน่ะนี่คือชะตากรรมของยูเครนนะครับที่เหมือนคนไข้ที่หมอผละออก
อืม
ในเวลาเดียวกันสหภาพยุโรปก็ผวาเพราะว่าวันนี้ถ้าสหรัฐพูดแบบนี้
ค่ะ
อ๋อข้อสำคัญที่สุดเรียนคุณมินนี่นะครับตรงนี้
ค่ะ
ทรัมป์ยังบอกได้ว่าเราได้คุยกับปูตินแล้ว
อืม
เขาอกเข้าใจกันดี